สวัสดีครับสำหรับเทคนิคการใช้งานเจ้าเอี้ยงใน part นี้เราจะมาพูดถึงการใช้งานเครื่องชาร์จ พี ซี หนึ่งพันห้าร้อย กันนะครับ โอเคเหมือนเดิมครับ เวลาเราเสียบปลั๊กเนาะ เนื่องจากเครื่องชาร์จเนี่ยดึงกระแสสูงนะครับ เวลาใช้กับปลั๊กพ่วงพยายามใช้กับปลั๊กพ่วงที่มีสายใหญ่ๆ หรือว่าค่อนข้างจะปลอดภัยปลอดภัยหน่อยนะครับ หรือว่าทางที่ดีเลยเนี่ยผมแนะนำให้เสียบเข้ากับเต้าชาร์จโดยตรง เต้ารับไฟบ้านโดยตรงได้ก็จะยิ่งดีนะครับ โอเค ทีนี้เครื่องชาร์จ พี ซี หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หน้าตาที่เราเห็นตรงนี้จะมีสอง Channel ให้เราใช้นะครับ สามารถชาร์จแบตได้ทีละสองก้อนนะครับ โดยมาพร้อมกับปุ่มกด สาม แบบนะครับ ปุ่มกด สาม แบบตัวนี้ แล้วก็หน้าแดชบอร์ดตรงนี้ที่โชว์ค่าเซลล์นะครับ ปุ่มกดตรงนี้ทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ปุ่มแรกเป็นปุ่ม Channel นะครับ ปุ่ม Channel ใช้ในการ flip เปลี่ยนนะครับ จาก Channel ที่ หนึ่ง ไป Channel ที่ สอง หรือ สอง มา หนึ่ง นะครับ เปลี่ยนเพื่อดูเซลล์แบต แล้วก็สั่งการใช้งานชาร์จนะครับ ปุ่มที่ สอง เป็นปุ่มโหมดครับ ปุ่มโหมดเนี่ยจะเลือกได้ สาม โหมดหลักๆนะครับ โหมดแรกที่เราเห็น ซี เอช จี ตรงนี้จะเป็นโหมด Charger คือชาร์จไฟเข้านะครับ ต่อไปถ้าเรากดปุ่มโหมดเปลี่ยนก็จะเป็นโหมด Fast นะครับ คือโหมด Fast Charge ก็จะใช้กำลังไฟสูงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายที่เขาให้มาจะเป็นโหมด Storage ก็คือเป็นโหมดเติมไฟเข้าในกรณีที่แบตอ่อนมากๆ และต้องการเก็บไว้ในระยะยาวนะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายจะเป็นปุ่มที่สั่งสตาร์ทการใช้งานจากโหมดที่เราเลือกนะครับ โอเค ทีนี้การใช้งานไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแบต OK Cell กันดีกว่าที่เราได้ไปเนาะ แบต OK Cell นะครับ ตอนนี้ที่เราได้ไปในไม่ว่าจะเป็นในโครงการดีป้าหรือลูกค้าทั่วไปเนี่ย แบต OK Cell ของเราจะมีอยู่ สอง ชนิดนะครับ เป็นชนิด Smart Battery แล้วก็ชนิด Balance Battery นะครับ ตัวที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัว Smart Battery เนาะ ซึ่งถ้าหันดูรอบๆเนี่ย จะไม่มีพอร์ต Balance Charge ที่ให้เสียบสายตัวนี้นะครับ โอเค ตัว Smart Battery เนี่ย ตัว Balance Charge เนี่ยเขาจะถูกเชื่อมเข้ามาในตรงกลางของหัวพอร์ตแล้วนะครับ เวลาใช้งานเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะสะดวก เพราะว่าจะไม่มีเรื่องสาย balance เข้ามาให้ยุ่งยากนะครับ แต่หลักการใช้งานนะครับ หลักการใช้งานมันมีหลักการใช้งานของมันอยู่สำหรับ Smart Battery เนาะ เวลาเราจะนำแบต Smart มาชาร์จกับเครื่องชาร์จ พี ซี หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เช็คก่อนว่าแบตเตอรี่ไม่ถูกเปิดอยู่นะครับ ไฟต้องดับทุกดวงนะครับ บน Smart Battery OK Cell ไฟต้องดับทุกดวง จากนั้นนะครับ เสียบพอร์ตแบตเตอรี่เข้าไปกับพอร์ตเครื่องชาร์จอย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นถึงค่อยมาเปิดตัวแบตเตอรี่นะครับ วิธีเปิดก็คือกดหนึ่งครั้ง แล้วก็กดค้างย้ำอีกครั้งให้ไฟวิ่งนะครับ โอเค ถ้าไฟติดค้างอยู่แสดงว่าแบตเตอรี่ถูกเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากแบตเตอรี่ถูกเปิดนะครับ ค่าเซลล์จะไปโชว์ในหน้าแดชบอร์ดตรงนี้นะครับ ของ Channel ที่หนึ่ง เพราะเราเสียบ Channel ที่หนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าเรา flip ไป Channel ที่สอง เราจะไม่เห็นอะไร เนื่องจากไม่ได้มีอะไรเสียบอยู่นะครับ มาดูที่ Channel ที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วว่า ค่าเซลล์ของแบตเตอรี่ตัวนี้โชว์ขึ้นมานะครับ แต่ละเซลล์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ดสอง นะครับ ใกล้ๆกันหมดเลยเนาะ ทีนี้หลังจากเราเปิดแบตแล้วนะครับ ให้เรา เลือก Channel ให้ตรงว่าเราจะชาร์จแบต ก้อนไหนที่ Channel ไหนนะครับ โดยใช้ปุ่มนี้นะครับ อย่างที่บอกไปเนาะ แล้วก็เลือกโหมดครับ ว่าเราเราจะทำอะไรกับแบตเตอรี่ ชาร์จไฟเข้าแบบธรรมดานะครับ ชาร์จแบบ fast หรือว่า store เติมไฟเฉยๆ ไม่ต้องชาร์จเต็มนะครับ อ่า อย่างอันนี้ผมจะชาร์จนะครับ ก็จะเลือกโหมดเป็น ซี เอช จี นะครับ จากนั้นเรากด start ค้างไว้ครับ อ่า พอเริ่มการชาร์จครับ หน้าแดชบอร์ดจะเด้งขึ้นมานะครับ เป็นแบบนี้เนาะ จะบอกอยู่เลยว่าแบตก้อนนี้ของเราเนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ที่จับเจอก็จะอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แอมป์เนี่ยจะโดนดึงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ กำลังแอมป์เนี่ยจะสูงจะต่ำก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโหมดชาร์จธรรมดาหรือว่าโหมด fast นะครับ ถ้าเป็นโหมด slow ชาร์จธรรมดาเนี่ยไฟก็จะไม่เกินอยู่ที่ สิบห้า แอมป์เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโหมด fast charge เนี่ยไฟอาจจะขึ้นไปถึง ยี่สิบห้า แอมป์เลยนะครับ โอเค เมื่อชาร์จเสร็จแล้วนะครับ เครื่องชาร์จจะตัดการทำงานเองหรือว่าสลับไปชาร์จก้อนต่อไปนะครับ ทีนี้ สมมติว่าผมชาร์จเสร็จแล้วนะครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ก็คือว่า เราควรจะปิดนะครับ อย่าดึง อย่าดึงพอร์ตออกทันทีนะครับ ถ้าเป็น smart แบตเนาะ ให้ปิดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ step กดเหมือนเดิมเลย กดทีนึง แล้วก็กดค้างซ้ำให้ไฟถอยนะครับ จนแบตไฟดับหมดเลยนะครับ ถึงค่อยดึงออกเนาะ ข้อแรกสำคัญมากนะครับ เวลาเราจะชาร์จแบตเตอรี่ห้าม ห้ามให้ไฟติด แล้วเสียบเข้าไปเนาะ ไม่งั้นจะทำให้ตัวพอร์ตเนี่ยช็อตกับตัวเครื่องชาร์จได้นะครับ แล้วจะทำให้พอร์ตเครื่องชาร์จเนี่ยเสียเลยนะครับ โอเค สำหรับคนที่ได้รุ่น smart แบตเตอรี่ไปนะครับ การใช้งานก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ แต่สำหรับคนที่ได้รุ่นที่เป็น balance charge ไป ไม่ว่าจะเป็นแบตรุ่น Tattoo หรือว่าเป็น OK Cell นะครับ เวลามาเนี่ยสาย power เนี่ยจะไม่ได้ jump balance เข้ามาในพอร์ตด้วยนะครับ ให้เราหาดู ถ้าเป็นรุ่นที่มี balance charge เนี่ยเราจะเห็นพอร์ต balance อยู่บนแบตเตอรี่เลยนะครับ แบบนี้ ซึ่งการใช้งานเนี่ยจะมาร่วมกับสาย balance ตัวนี้ครับ เวลาใช้งานนะครับ เสียบสาย balance นะครับ เข้าที่ตัวเครื่องชาร์จก่อน จากนั้นเนี่ยเอาสาย balance อีกด้านหนึ่งนะครับ เสียบเข้ากับตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ พอเราเสียบเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่า ตัวเครื่องชาร์จเนี่ยเริ่มอ่านแล้วนะครับ เริ่มอ่านเซลล์ต่างๆในแบตเตอรี่แล้ว จากนั้นเราเสียบสาย power เข้าไปครับ สำหรับรุ่น balance charge เนี่ยก็ไม่ก็ไม่ค่อยมีข้อกังวลอะไรในการใช้งานนะครับ เมื่อเสียบสาย balance แล้วนะครับ เซลล์โชว์ครบทุกเซลล์แล้วนะครับ เสียบสาย power แล้วนะครับ เลือก channel นะครับ ว่าจะชาร์จก้อนไหนเนาะ ถ้ามีสองก้อนนะครับ จากนั้นก็เลือกโหมดครับ อลองเป็นโหมด fast charge ดูบ้างนะครับ จากนั้นกด start ครับผม อ่า เหมือนกันครับ แบตเตอรี่ก็จะขึ้นมาเลยเป็นหน้า dashboard แบบนี้นะครับ ว่าแบตก้อนนี้เนี่ย อ่า ตอนนี้ไฟอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นก็จะเริ่มไดแอมขึ้นไปนะครับ ทำการชาร์จแบตก้อนนี้นะครับ เหมือนกันครับ เวลา อ่า แบตเต็มนะครับ เครื่องก็จะตัดการทำงานอัตโนมัติเนาะ สิ่งที่เราทำเลยก็คือกด cancel ออกจากการชาร์จเสร็จ มันจะขึ้นว่า finish charge นะครับ กด cancel ออกนะครับ หลังจากนั้นก็ดึงสาย power ออกได้เลยนะครับ ออกจากตัวเครื่องชาร์จ แล้วก็ดึงสาย balance ออกจากตัวแบตนะครับ อันนี้พร้อมใช้งานได้เลย เพราะฉะนั้น พี ซี หนึ่งพันห้าร้อย ใช้งานไม่ยากครับ concern แค่เรื่องเดียว ผมย้ำอีกครั้ง concern แค่เรื่องเดียวสำหรับรุ่นที่เป็น smart แบต ห้ามเสียบแบตเข้ากับเครื่องชาร์จ ทันที ถ้าเกิดว่าไฟตรงนี้เปิดอยู่นะครับ ให้ปิดก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ การใช้งานเครื่องชาร์จ พี ซี หนึ่งพันห้าร้อย